พี่ก็เกิดที่ตำบลไทรงามอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรพี่เป็นคนพื้นที่เลยอยู่มาสี่สิบกว่าปีแล้ว ทำอาชีพเกษตรกรรมมาตั้งแต่กำเนิดเลยตอนนี้พี่ก็มีโรงสีข้าวแล้วก็ มีร้านข้าวแล้วก็ยังมีร้านที่พืชผลการเกษตรอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะอยู่ที่โรงสีหรือว่าอยู่ที่ร้านนี่ ส่วนใหญ่ ชาวบ้านที่เขาจะมาหาก็เขาจะมาหาที่นี่และที่นี่ก็จะเหมือนเป็นศูนย์เลยเพราะพี่จะติดป้ายติดอะไรก็เอกสารอะไรก็จะอยู่นี่ที่นี่หมดถ้าสมมุติว่าใครจะมาติดต่ออะไรเกี่ยวกับมีปัญหาเรื่องอะไรเขาก็จะมาหาพี่ที่ร้านตลอด พี่เข้ามาทำงานตรงนี้นะคะพี่เริ่มมาจากพี่เป็นตำแหน่งนายกเทศมนตรีและเป็นสภาวัฒนธรรมของอำเภอไทรงาม ตอนนั้นเขาได้มีประชุม เอ็ม โอ ยู กันหลายหน่วยงานของกระทรวงตรงนี้นะคะก็กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เข้าไปร่วมประชุมด้วย พี่เริ่มจากกลุ่มเด็กๆก่อนเพราะพี่คิดว่าเป้าหมายเด็กๆอ่ะเขามีความจำที่ดีแล้วก็พี่ก็บอกเขาว่าถ้าเกิดบ้านใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับคดีอาญาหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่จะช่วยรับให้คำปรึกษาเขาก่อนที่จะไปขึ้นในชั้นศาล ต่อจากนั้นมาเขาก็เลยโทรเข้ามาผู้ปกครองมาหามั่งโทรเข้ามาก็เป็นจุดเริ่มต้นที่พี่ทำงานเริ่มแรกพอจากนั้นพี่ก็เลยจัด เสวนาเขาก็เห็นว่าผลงานของอำเภอไทรงามเนี่ยมีมากก็เลยจัดเสวนาก็ได้มีจัดเสวนาตามหมู่บ้านคนก็เยอะ พอพี่ออกพื้นที่เองพี่ก็จะรู้ข้อมูลจริงๆความทุกข์ยากของประชาชนมากขึ้น ความตั้งใจของพี่ตอนนี้พี่จะออกทุกหมู่บ้านเลย และตอนนี้ออกทุกหมู่บ้านแล้วพี่จะถามปัญหาเขามีอะไรเป็นยังไงแล้วพี่อยากให้ตอนนี้พี่ก็ชวนเชิญชวนคนที่อยากเป็นอาสาสมัครคุ้มครองสิทธิ์อย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่รู้อะไรบางคนเขาก็มีแล้วนะคะไม่ไม่ทราบข้อกฎหมายอะไรบางทีเขาก็โทรศัพท์มาถามพี่แล้วก็สามารถไกล่เกลี่ยได้ก็มีตอนนี้พี่ก็ดีใจนะคะว่ามีคนได้มาช่วยพี่แบ่งเบาภาระพี่ไปได้บ้าง ถ้าถามว่าทำตรงนี้พี่ได้อะไร ก็พี่ว่าพี่มีความสุขนะแล้วมันก็เป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่กว่าไปทำอย่างอื่นอีกความสุขความสบายใจเนี่ยมันมันมีมากเมื่อเราเห็นคนพ้นจากทุกข์แล้วเราก็แบบมีความสุขมากขึ้น เราเราก็อยากจะช่วยแล้วก็อยากจะทำตรงนี้ต่อไป ถามว่าเหนื่อยไหมพี่ว่าพี่ไม่เหนื่อยนะ ถ้าถามพี่พี่ไม่เหนื่อยเลยพี่ว่าพี่มีความสุขมากขึ้นพี่คงทำจนกว่าพี่ไม่มีแรงที่จะลุกออกไปณจุดตรงนี้แล้ว สำหรับคนไหนนะคะต้องการที่จะเป็นอาสาสมัครศูนย์ยุติธรรมชุมชนนี่นะคะก็ไปสมัครที่อำเภอได้ทุกอำเภอแล้วก็ศูนย์ยุติธรรมของจังหวัดทั่วประเทศไทยได้เลยนะคะ การไก่เกลี่ยการประนีประนอมของชุมชนนี่นะคะก็จะทำให้ชุมชนของแต่ละชุมชนนะคะเข้มแข็งมากขึ้นเกิดความสามัคคี การก็ยังรักกันอยู่ความสามัคคีนี่เป็นสิ่งสำคัญของชุมชนเพราะว่า อะไรที่จะสังคมจะดีได้ก็เกิดจากความเข้มแข็งและความสามัคคี
จำนำกันไว้ให้ได้จำนำกันไว้ให้ดีจำนำกันไว้เถิดจะเกิดผลโรงรับจำนำจอทีวีเพื่อการประนีประนอมสถานที่รับเรื่องราวความขัดแย้งที่คลี่คลายลงได้อย่างปลอดโปร่งมาบอกต่อให้ร่วมกันชื่นใจทั่วทั่วทุกชุมชนจ้า เปิดรับจำนำทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงช่อง สิบเอ็ด
ครับโรงรับโรงรับจำนำให้เราเข้าใจ
ถ้าเราจะให้คนอื่นกู้เงิน เราจะคิดดอกเบี้ยสูงสุดได้เท่าไหร่คะที่ไม่ผิดกฎหมาย
ผมคิดว่าถ้าร้อยละสิบมันหนักเกินไปแต่ตัวผมเองไม่เคยปล่อยนะเพราะผมไม่มีเงินปล่อย
ผมคิดว่าร้อยห้า ถ้าเกินแล้วผมคิดว่าแพง
ป้าไม่ไม่เคยให้ใครกู้เพราะว่าป้าไม่มีตังค์ <laughs> ก็ไม่รู้กันว่าเขาปล่อยร้อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าไม่เกิน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะฮะมันก็ตกบาทนิดๆบาทบาท
คำถาม ถ้าเราให้คนอื่นกู้เงิน เราจะคิดดอกเบี้ยสูงสุดได้เท่าไหร่ถึงจะไม่ผิดกฎหมาย คำตอบ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกห้าสี่ ห้ามไม่ให้คิดดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปี ถ้าในสัญญากำหนดดอกเบี้ยเกินกว่านั้น ให้ลดลงมาเป็นร้อยละสิบห้าต่อปี